เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้ที่เราเชื่อมต่อกันได้ทั่วโลกเนี่ยมันทำงานยังไงกันนะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังกันครับว่าทีมเวิร์กที่ทำให้เครือข่ายคอมพิวเตอร์มันเกิดขึ้นได้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ตั้งแต่อุปกรณ์เล็กๆไปจนถึงกฎที่มองไม่เห็นที่คอยควบคุมทุกอย่างเลยครับ จริงไหมครับ เวลาที่เราส่งอีเมลปุ๊บ หรือว่าดูวิดีโอจากอีกซีกโลกหนึ่งเนี่ย แล้วเคยคิดไหมครับว่าเฮ้ยข้อมูลมันเดินทางข้ามทวีปมาถึงหน้าจอเราได้ในแค่พริบตาเดียวได้ยังไง มันไม่ใช่เวทมนต์นะครับ แต่มันคือการทำงานร่วมกันของทีมที่แบบสุดยอดมาก ใช่แล้วครับ เบื้องหลังความมหัศจรรย์ทั้งหมดเนี่ยมันคือทีมเวิร์กที่น่าทึ่งมากๆ เพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะครับ ลองนึกภาพเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เป็นเหมือนทีมกีฬาระดับโลกเลย มีทั้งผู้เล่นตัวเก่ง อุปกรณ์สุดไฮเทค มีโค้ชคอยวางแผน แล้วก็มีกฎกติกาที่ทุกคนต้องทำตาม ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยต้องทำงานประสานกันแบบเป๊ะๆเลยครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มจากคำถามพื้นฐานที่สุดกันก่อนเลยดีกว่าว่า จริง ๆ แล้วไอ้คำว่าเครือข่ายคอมพิวเตอร์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยนะครับ มันก็คือการเอาคอมพิวเตอร์อย่างน้อยๆ 2 เครื่องขึ้นไปมาเชื่อมต่อกัน แค่นั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเพื่อแชร์ไฟล์งานในออฟฟิศหรือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเพื่อดูหนังฟังเพลง ทั้งหมดนี้ก็เรียกว่าเครือข่ายแล้ว ซึ่งมันก็อยู่บนหลักการพื้นฐานเดียวกันนี่แหละครับ เอาละทีนี้มาทำความรู้จักกับผู้เล่นดาวเด่นในสนามของเรากันดีกว่าครับ แน่นอนว่าก็ต้องเป็นตัวคอมพิวเตอร์นั่นเอง ซึ่งเขาทำหน้าที่เป็นทั้งคนส่งและคนรับข้อมูลในเครือข่ายครับ ในโลกของ network เนี่ยนะฮะคอมพิวเตอร์เขาจะเหมือนมี 2 บทบาทหลักๆ เลย บทบาทแรกก็คือเซิร์ฟเวอร์ครับ ลองนึกภาพเป็นเหมือนห้องสมุดยักษ์ใหญ่เลย คอยให้บริการข้อมูลต่างๆ ส่วนอีกบทบาทหนึ่งก็คือ Client ก็คือคอมพิวเตอร์หรือมือถือของเรานี่แหละครับ ที่เป็นคนเดินเข้าไปขอยืมหนังสือจากห้องสมุดนั้น พอเรามีผู้เล่นแล้ว แน่นอนว่าสิ่งต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ สิ่งที่ทำให้ผู้เล่นเหล่านั้นเขาเชื่อมถึงกันได้ครับ นั่นก็คือพวกอุปกรณ์และช่องทางต่างๆ ที่เปรียบเสมือนเป็นทั้งสนาม แล้วก็เป็นเส้นทางในการส่งข้อมูลเลย พวกอุปกรณ์เชื่อมต่อเนี่ยมันก็คือฮาร์ดแวร์ต่างๆ ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับสะพานครับ เป็นสะพานที่เชื่อมคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องให้ถึงกันทำให้ข้อมูลสามารถเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้นั่นเอง ผมว่าหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับเจ้ากล่องสี่เหลี่ยมๆที่บ้านเราที่เรียกว่าเราเตอร์ใช่ไหมครับ หรือว่าจะเป็นการ์ดแลนที่อยู่หลังคอมของเรา แล้วก็โมเด็ม พวกนี้แหละครับคือฮีโร่ตัวจริงที่คอยเชื่อมทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกัน และพอมีสะพานแล้วมันก็ต้องมีถนนให้ข้อมูลวิ่งด้วยถูกไหมครับ ซึ่งเราก็จะเรียกสิ่งนี้ว่า ช่องทางการสื่อสารครับ มันคือเส้นทางที่ข้อมูลใช้ในการเดินทางระหว่างคอมพิวเตอร์นั่นเอง ช่องทางพวกนี้ก็มีทั้งแบบที่เราจับต้องได้อย่างสายแลนที่เราเสียบกับคอมกับแบบที่มองไม่เห็น อย่างสัญญาณ Wi-Fi หรือแม้กระทั่งรีโมททีวีที่เราใช้กันทุกวันนะครับ ก็ใช้อินฟราเรดซึ่งแต่ละแบบก็แน่นอนว่ามีความเร็วมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปครับ เอาละครับตอนนี้เรามีทั้งผู้เล่นมีทั้งสนามแล้ว แต่ถ้าปล่อยให้เล่นกันเอง คงจะวุ่นวายน่าดูเลยใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือหน้าที่ของส่วนประกอบที่ถึงจะมองไม่เห็น แต่ว่าสำคัญมากๆ นั่นก็คือซอฟต์แวร์ครับผม ตัวซอฟต์แวร์เครือข่ายเนี่ยเขาจะทำหน้าที่เหมือนเป็นทั้งล่าม แล้วก็เป็นผู้จัดการไปในตัวเลยครับ คอยดูให้คอมพิวเตอร์ในเครือข่ายเนี่ยเขาคุยกันรู้เรื่อง แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้แบบไม่มีสะดุด ซึ่งซอฟต์แวร์เนี่ยเขาก็จะทำงานอยู่ 2 ระดับนะครับ ระดับแรกก็คือพวกโปรแกรมที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี่แหละครับ อย่างโปรแกรมแชทหรืออีเมล ส่วนอีกระดับหนึ่งที่ใหญ่กว่าก็คือระบบปฏิบัติการเครือข่าย หรือ Network OS อันนี้เปรียบเหมือนผู้คุมการจราจรเลย คือจะคอยดูแลภาพรวมทั้งหมด รวมไปถึงเรื่องความปลอดภัยด้วย และแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับ เพื่อให้ทีมเวิร์กนี้มันสมบูรณ์แบบที่สุด ทุกคนในทีมก็ต้องเล่นตามแผนการเล่นหรือกฎกติกาเดียวกัน ในโลกของเครือข่ายคอมพิวเตอร์เนี่ยเราเรียกสิ่งนี้ว่าโปรโตคอลครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ โปรโตคอลมันก็เหมือนกับมารยาทในการสนทนา หรือว่าหลักไวยากรณ์ในการคุยกันนะครับ มันจะคอยกำหนดเลยว่าคอมพิวเตอร์จะทักทายกันยังไง จะส่งข้อมูลกันด้วยรูปแบบไหน และจะตอบกลับยังไงว่า เออ ฉันได้รับข้อมูลแล้วนะ เพื่อให้แน่ใจว่าการสื่อสารมันเป๊ะ ไม่มีอะไรตกหล่น ใช่เลยครับ เหมือนในสไลด์นี้เลย มันคือภาษากลางดีๆ นี่เอง ลองคิดดูสิครับว่าถ้าคอมเครื่องหนึ่งพูดภาษาไทย แต่อีกเครื่องดันพูดภาษาอังกฤษ ถ้าไม่มีเจ้าโปรโตคอลนี่มาเป็นตัวกลางนะ มีหวังคุยกันไม่รู้เรื่องแน่ๆ นี่แหละครับ หัวใจสำคัญที่ทำให้คอมพิวเตอร์จากคนละมุมโลกทำงานร่วมกันได้แบบเนียนกริบ และนี่ก็คือโฉมหน้าของทีมเวิร์กฉบับสมบูรณ์ของเราครับ สรุปง่ายๆก็คือเรามีผู้เล่นซึ่งก็คือคอมพิวเตอร์ มีการเชื่อมต่อที่ประกอบไปด้วยอุปกรณ์กับช่องทางต่างๆ มีผู้ประสานงานที่เป็นซอฟต์แวร์ และสุดท้ายก็คือแผนการเล่นหรือโปรโตคอลนั่นเอง พอทั้ง 4 ส่วนนี้ทำงานประสานกันเป๊ะ ก็เลยเกิดเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังอย่างที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ แล้วมันก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในเมื่อองค์ประกอบพื้นฐานง่ายๆ แค่นี้ มันสามารถเชื่อมโลกทั้งใบเข้าไว้ด้วยกันได้ แล้วสเต็ปต่อไปล่ะ ขีดจำกัดต่อไปของมันคืออะไร หรือบางทีมันอาจจะไม่มีคำว่าขีดจำกัดอีกต่อไปแล้วก็ได้ น่าติดตามมากๆเลยครับ